สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะคะมื้อนี้เกได้มา กุมภาวะปีค่ะ มางานศพ ของ อ่าพอผู้หนึ่งนะคะตะกี้เกมาอยู่มาเรียนลำซิ่งกะมาอยู่น้ำเล่านี่แหละค่ะพี่น้องมาอยู่สิบกว่าปีบนเด้บ่ได้ว่าอยู่หน่อยเด้ ก็มาได้ลำซิ่งมาหยังอยู่นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาศพไปชันสูตรอยู่นะคะ กะ ทางเฮาก็นี่บ่เฮ็ด กำลังเอาศพไปชันสูตรอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
มันตายแล้วกันคือพ่อเนาะไกลกันเลย
สวัสดีค่ะ
ก็
อาจารย์แม็กว่าได้จักได้จักวิวแล้วพะเยซี่พะนะ
ได้ สองร้อย
<laughs>
ตัวนี้ยังไงเนี่ย สองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านวิว
ว้าตัว
บ่ฮอดล้านดอกสองร้อยยี่สิบเจ็ด
เพิ่นสิมาจักโมงนี่พ่อ
ห้าโมงครึ่ง
เดี๋ยวนี้จักโมงแล้ว ห้าโมงสิบนาที เฮาไปรับบ่
โอ้สยังมาม่านมัน ลงยังมาม่านบ่ยังมาม่านบ่
พอสมทันมา
ยายตุนเราเป็นอีหยังก่อ
แต่เราลื่นในห้องน้
เมื่อนของน้ำ ตั้งแต่มื้อใดคะ
มันที่ไหนวะ จำไม่ได้
อืม เอา เจ้าว่าแม่นเมียเราบ่
ข่อยบ่เนี่ยแหม่
โอ้แม่นเมียเลยจำบ่ได้อันนี้คือแม่ป้าบ่
เออ
แม่ป้าค่ะแม่ป้า
ก็เลยงง
สันติ อันนี้คือนักดนตรี อ่า นักดนตรีหยังก่อ
เมื่อกี้เกียกดิน
อ๋อเอาดีๆ
คุฝุ่นคุฝุ่น
เพิ่นไปเอาเพิ่นไปเอาร่องมา
นี่แหละรู้จักลอกว่า
อืม
เออลงยูทูบ
อันเป็นอีหยังก่อคือรู้จักกับเพิ่น
อันผมมาอยู่น้ำเล่าแต่น้อยๆผมครับ
แต่แต่บ่ทันได้มีไว้
เจ้าไม่สัมภาษณ์ตัว
ประกาศสัมผัสวะนี่
มามาอยู่ แต่กี้ก็มาอยู่นี่ล่ะพี่น้องนี่หมองสำนักงานหมอลำนะคะหมองสำนักงานหมอลำเอกพจน์โปรโมชั่น อันนี้ก็พ่อเยซี่ค่ะพ่อเยซี่เศร้า อ้ายเพิ่น
คือหูจักกู
เอารู้จักแล้วเนาะจำตาได้ไหม
มึงเป็นไผดูนี่
อันนี้ตาจำได้อยู่
กูมักจะเงินหาร้อยไปนี่
เลี้ยวมันขึ้นหาเลยตาลอยก็เลี้ยวก็ทำเลี้ยว
กล้องกูบ่มักดอกกูมักจะเงินหาร้อยไปนี่
ไอ้สังเกตกล้องไอ้สังเกตเงินเงินปลอม มาอีกแล้วรางวัล
โอ้ยป่วยก็ลูกอ้วนเว้ย ทั้งฉีดยาทั้งให้น้ำเกลือทั้ง ว่ามันสิตายก่อนก่อน
อย่าเฝ้าตัวอย่าเฝ้าตัวเสียดำซักว่าท่าน
หายใจบ่อิ่ม
เสียดำมาได้ซัก
ว่างานกู
ซื้อไม่แน่สูก็ลงทุน
งานกูเนี่ยไม่ต้องเสียเสียดำมาตามใจชอบ
เออสั่งไว้แน่สั่งลูกสั่งเต้าไว้
เนี่ยนี่ครับ
เออสั่งไว้
ก่อนบ่
ซื้อมักมวนซื้อฟอนเลย
ให้เปิดเออ นี่กันแสงบ่นี่
บอกว่าเปิดเท่านี้ก็เสียงกูบ่เอา
เอาเอาเอาใกล้ตีว่ะอันนี้ออกช่อง YouTube ปุ่นเด้นี่
เนี่ยยังสิว่าเอาไก่ตีอยู่
เอา
ยายตุนมาเสียเอาไก่ตีมาตีหนาศพว่า
โอ้
เมิดไปไกลตี
บ่เหมือน
สิมามักคักโพด
ผู้ยินประมู
นั่นผู้ผู้เขาเจ้าเฮ็ดประกันน่ะหมดแล้ว
ผี
ก็ยังว่าผู้ผีบ่อยากก็ยังว่า
ฉายา อีผีบ่อยากละ
เออ
ก็ยังว่าผู้ผีบ่อยากก็ยังว่าผู้นั้น
เราเราต่ออาแกนเด้เนาะแม่นบ่พ่อ
เบิ่ง
ยังยังไงต่อคุณ
เบิ่งเล่าเล่าอ้วนขึ้นเด้อ
โอ้เราเป็นอายพ่อใหญ่อ้วนเนาะ
เราหาสิบเจ็ดเลย
พ่อใหญ่อ้วนหาสิบสี่เห็นบ่หาสี่หาสิบห้า พ่อเท่าใด
ตอนหกสิบแล้ว
หกสิบโอ้ใกล้สิได้เงินผู้เฒ่าเลย
ใกล้ยังไงก็ได้หรอ
ได้แล้วได้จักเดือนแล้ว
ไม่ได้ เดือนสองเดือนแล้ว
โอ้ ได้เงินเดือนแล้วตอนนี้
เขาให้กูเป็นผู้เฒ่าแล้ว
<laughs> ตอนนี้กำลังถ่าถ่ารถอ่ารถเอารับศพมาอยู่ค่ะพี่น้องคือเพิ่นเอาไปชันสูตรนะคะ เพราะว่าเพิ่นเกิดอุเป็นด้วยอุบัติเหตุค่ะเพราะว่ามือในห้องน้ำ อันนี้คือนางเอกเก่าค่ะ
อืม
ตะกี้หุ่นดีดีได้ไปเต้นน้ำกันนะ หมุนลุมอุ้มลุมอุ้ม
นั่งบ่
หมุนลุมอุ้มอันยังก่อทีมงานศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งอีเมลรู้เรียงบ่นี่
ไม่ ไปบอกมันหน่อย
อืม
สมัยตะกี้เนาะ
หางเครื่องเก่าแดนเซอร์
เป็นเจ้ายังไงก็เป็นหมอลำ
เอาหมอลำสิเป็นหยังเราโอบ่ถือขี้แหมก็เป็นหมอลำบ่ได้เลยได้มาเต้น
ว่าบาปกูเนาะ
โอ้บาปมันนะโอ้บ่ถือกี้ยังไงมันโอ้ใส่ใส่เพี้ยนกูถืออยู่
ว่าบาปกูเนาะมึง กูก็แล้วงานกูก็แล้วให้เล่าสามสี่งานอยู่เด้อ
อ่า
บ่มีหมอลำนะว่าบาปกูหลายสงกรานต์ก็แล้วย้อนกูเด้อ
เออ
ใกล้อยู่อัน
มึงว่าพ่อใหญ่เสียมลำแล้วร้านแผลคำไม่เปลี่ยน
ยายตุนนี่แหม เจ้าคิดเบิ่งยายตุนถนาบ่มีหมอลำเอาหนูไปลำเนาะวันขั้นสายเนาะ โอ้ยทั้งไห้ทั้งห้อง
ตีบ่อุ้มมึงตายจิ
น่ะ รถแว่นแหม เป็นยายซี่รถคันนั้นแหมพาหนูไปอั่น ไปลำทางอันหนองคายแหม รถอีบุญอยู่ <laughs> คันนี้ล่ะที่เจ้าเติมน้ำมันน่ะน่ะ
เอ้ากูนั่งทั้งนานกูไปเติมน้ำมันกูเลยสนอกว่าไปน้องข้าง
อะ
ไฟแดงนอนกลนตัว
เออ
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊
ไฟแดง ไฟแดงจอดจอดไฟแดงมาได้กับกวนวันนั้นนั่นวะ
ไฟแดงมาได้กับกลกูฮอดใจบ่เนาะ
ยายเจ้าก็จะเจ็บใจอันเติมน้ำมันจะ
เออ พอขึ้นหน้ารถรถเกียร์ใจแม่มันนะอ้าวมันค่ายังกูมาดิค่ารถใจก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดิ อันไอ้เจ๊มันแต่งตัวงามงามมันเก่งขึ้นยังดิไปอยู่รถเขาว่า
<laughs>
มาแล้วรถนี้ยังมันจะเด็กหน่อยถาม
อันนี้อันนี้คือพี่สาวเพิ่นแม่นบ่
แมน
พี่สาว
พี่สาวใหญ่พี่สาวใหญ่นั่นน่ะ
พ่อใหญ่อ้วน เอกพจน์ สมจิตนานาคบ่
ผมคิดหน้านา
สมจิตนายากพิมพ์นาเดียวกันเลยค่ะพี่น้องพระเจ้านี่
เออเออเออรูปตัวนี้
ไม่แย่แดงไปใส่เนี่ย
เพื่อแดงขี่รถไปกับหลานไปหาซื้อนี่ยังกินอยู่นั่น
สี่โมง ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งศพมา
งองอทั้งเท่า
ว้า
ป้าตำนานเนี่ยมือเบียดตำนาน
ตำนานโมเบียดเนาะ สมัยตะกี้ก็ว่าโยโยโยนี่แหล้ว
ถึกต่อต่อถึกต่อต่อเนี่ยหัวเรื่องงอกเนี่ย
โอ้
ถึกต่อต่อได้เนี่ย
เอาพาออกให้เบิ่งแน่จับจำนาว่าได้ นี่
ไม่จากไอ้
ว้ามันคือเบียดแท้
จะแบบการเดี๋ยว เขาจะจับ
เดี๋ยว
เขาต้องใส่แมสไว้
ทอดแล้วบ่น่ะ
งั้นใส่นี่ไว้
เป็นไดสำบายดีอยู่ดีกินแซ่บ
สำบายดีอยู่อยู่ดีกินแซ่บอยู่
เฮ็ด เฮ็ดอีหยังซุมื้อนี่
กับเฮ็ดงานเป็นงานบ้านแล้ว
โอ้เป็นพ่อบ้าน
แม่นเป็นพ่อบ้าน
อืมเราเราได้ไปเรียนดนตรีว่าเดี๋ยวนี้
ต้อง บ่ได้ไปแล้วโควิดมากก็โดนยกเลิก
ว่าแม่นพ่อโยอยู่วงไหนเดี๋ยวนี้
ก็อยู่กับ เอกพจน์นี่ล่ะ
อ๋อเป็นนั่นยังก่อเขาเอิ้นถอดบ่
มือเบียดมือเบียด
จอนจอน
จอน
โอ้จอนจัด
จอนจัดบ่แม่น <laughs>
<laughs>
ฝากช่องน้ำนี้แล้วฝากช่องน้ำนี้
เอามีช่องตีเดียวนี่
นี่แหละเนาะ
ฟาดเอาฝากฝาก
เรื่อยๆไปจำเจียด เอฟ ซี เอฟ ซี
โอ้มีจะคนแล้วเอฟซี
เอฟซีเลย มีหกไร่ก็คนนี่แหละไปเนี่ยพัน
มี อ่าอ่าช่องยังบอกบอกพี่น้องไง
เรื่อยๆไม่จำเจ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆไม่จำเจ
โอ้ช่องเรื่อยๆไม่จำเจเกี่ยวกับหยังค่ะนี่
เกี่ยวกับเฮ็ดกับเขาเฮ็ดกับเขาเฮ็ด้
โอ
ทุกอย่างละ
อ๋ออ่ะ
ไทยทุกอย่าง
ฝากส่องคนในเด้อค่ะพี่น้อง
มี มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ <laughs> มีสาระแน่มีใครเครียดแน่ไปสาระ
เออเอาเดี๋ยวจะขอไปติดตามให้
อ่าโอเคโอเคโอเค
กดกดละยี่สิบบาท
เออ
จะจ่ายบ่
ใจ
<laughs> เอามาเรากันเอามาเรากัน
บ่ทันเอาเงินมาตอนนี้
ว้า
เออจอดหัวงอก
สูตรเก่านก
เออนี่ต่อต่อตรงนี้เลยผมงอก
ตอนนั้นก็ตั้งงอก
สูตรเก่า บ่บ่ได้เอาเงินมานะแม่
ลืม
<laughs> ไปไปเงี้ยอยู่ไกลๆนี่แม่นบ่
ฮะ
ไปซ้ำศพมาพอดีละ
บ่ละพุ่นบ้านยังถึงโน่นพุ่น
เอาไปอยู่พุ่นเลย
ตลาดตลาด
อืม เอาเอาเดี๋ยวพอกัน
อืม
มือเบียดค่ะมือเบียดในตำนานบักอันนั้นอ้วนบักบักคุณนั่นเสียดำๆมันเป็นมือกีตาร์ค่ะ
กีตาร์
อันบักอันคุณเสียสีฟ้าฟ้าเป็นมือกลอง นะคะ ยายได้ยังเลี้ยงเพิ่นมื้อแลง
ข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้ม ต้มจืดก็ข้าวต้มบ่
อันนี้คนนั้นเอามาให้
ถ่ายรูปแม่เตียนนะกลัวนี่ออกก้อนกูย่านกูว่าสวยกูจะอาบน้ำอยู่
พี่น้องคะนี่ล่ะยายแดงแฟนผู้เพิ่นตายนะคะแม่เราเป็นอีหยังก่อน พยาวันไหม
เอ้าเขาจังว่าล้มในห้องน้ำ
มีคนไปเห็นบ่บัด
อีน้องไอ้เอิ้นแม่แม่
เออ
อยู่กับอีน้องไอ้แม่ในห้องน้ำนี่แม่ลูก
ตอนใดบัดนี้
บัดนี้ที่แล้วว่าขอนอนนะแม่ขอนอนหน้าทีวีว่าแม่ไปนอนนะแม่
เออ
ว่าไปนอนอยู่แม่ไล่ก็ไปนอนคนทุกมื้อบ่
นอนนะ อืม
บัดนี้นอนนี่เราวิ่งเพราะว่าข่อยลงนี่ยากว่าซั่น
อืม
เอาลนอนนี่ก็นอนอยู่ไอ้นอนน้ำปูแม่ได้วางสิ
อืม
บัดนี้ ก็เลยว่าน้องไอ้เวลาปูไปหยังเคาะประตูเอิ้นยายเด้อแม่ว่าน่ะนะ
อืม
บัดนี้ประมาณห้าทุ่มกว่า เย็ดมาแล้วว่า
เออ
เออแม่ก็บ่อยากเว้าเนาะนั่นละ บัดนี้ ก็สั่น ก็เลยพาได้ยินแม่ได้ยิน
ตีเด้
อันอันอันคุณปูจับดีๆเด้อคุณปูหลานบอกปูจับมือเจ้าของเขาพาปูของน้ำแม่แต่ว่าแม่ว่าได้นอนหลับ
เออเออ อืม
บ้านก็เลยเข้าไป
บ่ทันดึกกันดอก
หาทุ่ม
อืม
บ้านนี้แม่เลยว่าหาทุ่มกว่าแม่เลยว่า ไปโดนเติบได้ยินแต่เสียงโป้งโป้งเป้งมาสั่น อันย่าย่ามันได้เคาะประตูย่ามาเบิ่งคุณปูเนี่ยคุณปูล้มในห้องน้ำมาสั่น
อืม
บาดมาเบิ่งตัวเมื่อนึงมองทางไทยนะจับก้อนนี่ใบเนียนเปี้ย
เออ
มองมองมองนี่มองประตูห้าที่เขาเห็นบ่
เออ
ข้อนี่ข้อนี่เมฟใบนี่ เมฟใบจังใดจะแม่เข้าไปแม่จังเห็น
อยู่พื้นบ่หัวอยู่พื้น
นั่งเออนั่งนั่งอยู่พื้นข้อนี่พับพับไปสิ
อืม เออเออ
นี่น้องไอจับมือปูสิ บาดนี้มันได้ว่างมือปูมันได้ไปเอิ้นแม่แม่ไม่เห็นสภาพแม่ได้ห้องมันบ่ล่ะ
โอ้ตอนเราล้มไออยู่น้ำอยู่
อยู่กับอีน้องไอ
อืม
น้องไอเอิ้นแม่
บัดนี้สลบแล้วสลบหรือว่ารู้สึกตัว
แม่เว้าเอาเอาแม่ได้ว่าแม่ออกมาแต่รวยไปยังว่านว่าซั่น
อืม
ไปยังว่านลูก เออเออได้ยินได้วางสิไปยังว่านลูกเออเออวางสิว่าบ่ได้
เออเออ เออ
น้องไอ้จับปูไว้ย่าสิไปเอิ้นยายอัน แม่เลยไปเอิ้นยายอัน
อืม
ไปเอิ้นยายอันมายายช่วยข่อยแน่ว่าซั่นยายก็มาประจงประเตงมาก็ยายทวด คนเลยไปเอิ้นแม่ท่าผู้เดียวสี่คน
อืม โอ้สวมีท่าสิมาติบัดนี้
ตัวแม่ท่าสิมาบัด
แต่ว่าเราบ่ได้หมดอยู่นี่เห็นบ่หมด
ว่าบ่ได้หมดอยู่บ้านเนาะ
ไปโรงพยาบาลอยู่
ไปหมดอยู่โรงพยาบาลหมดเมื่อคืนน่ะแม่
เราบ่บ่เราล้มจากมือแล้วตั้งแต่เราล้มมานี่
ประมาณวันที่สามสิบว่ะ
สามสิบมื้อนี้มันโอ้ยเป็นอาทิตย์อยู่
อีโอดมันทายไว้อยู่ตอนเพราะว่าโทรหาอีโอดกลางคืน
เป็นอาทิตย์ยืนว่าเราไปนอนอยู่โรงพยาบาลนี่
นอนโรงพยาบาลกลุ่มเพราะว่าสองคืน
สองคืน
คืนสามก็ส่งเขาอุดร
อืม
คืนสามประมาณสามทุ่มกว่าบ่เขาส่งเขาอุดร
อืม
เขาส่งเขาอุดรไปใจอุดรบักเอกก็ไอไอเมียบักกันเมียโกเด้งโอนเงินให้บักเอกมาหาร้อยค่ารถมาจากหนองคาย
อืมอืม
ป่านนี้บักเอกก็ขี่มอไซค์แม่คิดเบิ่งมันป่วย ขี่มอไซค์จากกลุ่มเพราะว่ามาใส่ตั้งตีสี่แม่ไปน้ำทางแม่ไปเบิ่งกับมันหมู่บ้าน
อืมอืม
ว่ามันสิบ่นั่น ป้าดเอกว่าซั่นทั้งมันป่วยเห็นบ่
อืม
นั่นล่ะ ไปเบิ่งพอนะเอ้ยแม่ทายบ่เปลี่ยนจังซี่ เปลี่ยนมันอาบน้ำ แม่ไปก็มันหมู่บ้านมันอาบน้ำเปลี่ยนแพทย์เพิดให้พอมันทาแป้งโอ้ยป้อนเขาพอทั้งสายอย่างกูจนไห้
อืม อืม
มันเฮ็ดดีดีมันเฮ็ดกับพอ
มันก็สิเห็นตอนมันอยู่โรงพยาบาลเนาะอืมเขาอยู่มันได้เฮ็ดน้ำพอตอนนี้อยู่
มันเฮ็ดดี บักเอกเฮ็ดดีคักอีหลีว่ามันแม่ย่องมันจนคนขึ้นลูก
แต่บักอันนี้เนาะบักน้องนี่เนาะ
ฝันกับป้อนพอทั้งสายอย่างป้อนยา
แล้วหูตึกตัวเยินบ่
ว่ารู้ซื้อตัวดอก
เอาได้จอคอบ่นี่
บัดนี้ เนี่ย ตาหัวเด้
โอ้พาหัว
เออตาหัว
พาแล้วมันบ่นี่อืม
บัดนี้ตรวจมานี่
แผนกกอเข่าบัดนี้มาทางทางพี่บัดนี้
มันก็เลยนั่น
สุกละเตีย ฮะสุกละเตีย
แม่ไปแม่สอนบ้านฟังมันว่าบ้านไปมันว่า
อืม
อ้วน
สุกแล้วสิไป
จำคอยได้บ่ยามมื้อเช้าหกโมงกว่าจำคอยได้บ่สั่นรับตายพายุวันก็เลยไปเว้าใส่หูไปเมื่อนตา
อืม อืม
เมื่อนตาขึ้นเด้
อืม
ก็เป็นคือเมื่อวานแม่บ่ได้ว่าสิไปจังซี่เด้
อืม
เมื่อนตาขึ้นโอ้เมื่อนตาได้เก่งตัวนี้สิเศร้าแล้วเด้นี่แม่ได้วางสิ
อืม
เลยอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอีกเปลี่ยนกระจับซอยกันกับลูกนั่นละ
อืม
ป่านค่อยเฮ็ดแล้วแล้วแม่ก็เลยนวดขา
อืม
แม่ก็เลยนวดให้มีแห้งบ่แม่วางสิ
เออ
บางเอกว่านวดได้แห้งย่ายว่าซั่นแม่ก็ย่านเขาเก็บเนาะ
อืม
นวดได้แห้งย่ายว่าซั่นนวดเป็นชั่วโมงกว่า
อืม
บัดนี้พญาอ้วนมีแห้งว่ามื่นตาได้เนามื่นตาได้ตอนแม่นวดอะนะวันมื่นตาว่าซั่น
อืม
คันว่ามีแห้งคันว่าบ่ได้พยักหัวบักเอกว่า
อืม
พยักหัว บัดนวดไปนวดมาเอา มีแห้งแล้วบัดนี้หมอเมียได้บัดนี้หมอเมียว่าซั่นแม่ว่า
เออ
เอายกขา
ยกขึ้นว่ามัน
ยกได้ซ้ำนี้
เออเออเออ
ยกขาได้ซ้ำนี้
เออ
แม่ก็เลยนวด แม่ก็เลยนวดให้เอาซ้ำนี้ก็พอละบ่ต้องยกหลายดอกก็ยกว่าใบแม่ได้วางสิ
เออเออ เออ
แม่ก็เลยนวดขาให้
อืม
เราก็รับ บัดแม่ก็บอกใส่หูว่าพ่อยังวัน
อืม
คอยไปหาเงินมันให้ลูกเติมน้ำมันก่อนข่อยสิมาใหม่เด้อข่อยก็บ่มีเงินคือเจ้าเห็นนั่นล่ะ
อืม อืม
แม่บอกใส่หู แต่ว่ารับตา พอเอกก็บอกพ่อเอกก็แม่กลับก่อนเด้อเดี๋ยวเอกสิมาใหม่
อืม
ก็ซ้ำนั่นล่ะก็โทรมาอีกกลางคืนกับเมียนี่
อืมก็เรียกตัวเนาะมันมันเร็วกระทันหันพร้อมเนาะ
แต่ว่าขันเบิ่งแม่ยังบ่เสียบ่เบิ่งนั่นแม่ว่าสิบ่ตายเนาบ่ตาย
อืม
แม่บ่เสีย
มีไผคิดว่าเราสิไปจั่งซี้เนาะ
บ่บ่เสียบ่เสีย
เบิ่งบรรดา
ตอนหมอท่านน่ะนี่เว้าสู่ยายอ่านฟัง
อืม
นี่แม่
หมอแง่ข้อ
บ่ เออ มันเจ็บ
อืม
แต่ว่าตาบ่เบิ่งเว้าแม่บ่ได้ว่าดอกตอนแม่เข้าไปเบิ่งตอนแม่เข้าไปเมื่อวาน แม่ไปเห็นเล่าแม่บ่ว่าแม่นคนแม่ว่ามันยายเฮียง
อืม น่ะคือยายเฮียงติ
แม่เออ แม่ว่ามันยายเฮียงเลย
อืม
เลยได้ว่าแม่บ่ปากว่าว่าบ่บอกเลยว่านวดไปก็หายไปนะว่ากูเหลือตนกูคือสภาพแม่เป็นนั่นล่ะ
อืม อืม
นั่นล่ะ
ตัวนี้ผู้ใดไปน้ำเล่าเนี่ย
ผู้ใดไปกับบักเอก
กับเมียบ่
บักเมียอยู่ไสบ่มามันฆ่าลูกมันไอ้กุ้งบ่รู้เด้มันโทรหาไอ้กุ้งไปบ่
อืม อืม
ก็ว่ากันบ่นั่นใครมันมาขอขมามันแนวมันบอกบ่ตีมันบ่ถือกัน
ดูว่ามันมา เมียน
อันใดอีกุ้งบ่ถือว่าตีก็ขอขมา
ขอเขามา เมียน
เนาเฮ้ยแม่ได้บอกเด้แม่บอกพ่อชาติแม่ว่าสาธุเด้อสาธุเด้อ พ่อพระชาติเอ้ยมือแม่สิไปได้เว้าแล้วก็พ้นทิ้งลูกตลอดเลยเด้
อืม
ไปน้ำลูกน้ำหลานทั้งเมาไส้ลูกกับป่วย
อืม
เสียตนศาสตร์เล่าเว้าสาธุก็ให้เราสวงเราเศร้าซายจังมันเปลี่ยนจังสันจังสี่ที่คนว่า
อืม
เงินกับบ่มีพี่ปูเห็นน่ะล่ะแม่กวดหลังบ้านไปทำความสะอาดไปแม่สิเว้าหมด
อืม อืม
มึงเสียบ่เนาะกูเว้ายามใดคนทิ้งกูลูกยามนั้น
ตอนนี้กำลังถาศพเนาะเขาจะมา
เอาก่อนเราสิตายอีกประเด็นนึงบัดนี้งานเขามาได้หลายงานได้หลาย
หาโมงครึ่ง อืม
บานนี้เขาคืองานเหมือนจำแค่หาร้อย
อืม
บานนี้บ่มีเงินคนป่วยมันกินข้าวบ่แซ่บเด้หนูแม่นบ่
อืม
คนป่วยกินข้าวบ่แซ่บคืออยากกินโอ้มื้อนี้อยากกินต้มยำแม่นบ่
จ้ะ
ต้มยำก็ห้าสิบบาทล่ะ
อืม
ห้าสิบบาทบัดนี้เงินก็ไปเล่มเงินบาท
อืม
ไปไปซื้อมาบัดนี้ได้โซได้ข้ามเดียว
อืม
คนป่วยเขาอยากกินของหวานกินได้หน่อยๆแม่อยู่นี่เนาะ
อืม
บาดมาคืนมาบัดนี้บ่มีเงิน พอใหญ่ให้มามื้อละสามร้อยห้าสิบ เอากับเขาวพะยังวันไปซื้อกับเขาวกับหลานร้อยนึงเจ้าอยากกินหยังเจ้าซื้ออีน้องไก่ห้าสิบเจ้าห้าสิบ
อืม
แล้วแม่ก็จะหุงข้าวไว้
อืม
เนาะกูก็หาเงินมาทุกอย่างเนาะต้องทาน้ำกูจะมาใช้
อืม
อยู่เงินพอใหญ่แข็ง
วันนี้ได้เฮ็ดประกันอิหยังแล้วบ่
เฮ็ดหยังอย่าแม่บ่มีเงินก็ส่งแต่ซอพนักกิจนี่
อ๋อ มีแต่พื้นเฮ็ด ตอนนี้ก็คือกำลังถ่าถ่าศพมาพี่น้อง
ไปทางไหนส่งบ่มีเงินส่งก็บ่มีเงินบ่มีหยัง บ่มีเงินส่งหาสิกินแต่ก็อยากไปซื้อเขาโลโลนึงสี่สิบพี่น้องว่ากูรวยติดคุก